สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังเจอกับครูอุ้มเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง เราก็ยังคงเจอกันในรูปแบบการเรียนรู้ด้วยคลิปวิดีโอกันเหมือนเดิม เพราะว่าทางเรียนก็ยังไม่สามารถเปิดให้นักเรียนมาเรียนกันที่โรงเรียนได้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนที่ไหน การเรียนรู้ไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าเราจะอยู่บ้านอยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้นักเรียนได้เรียนรู้ หรือนักเรียนจะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต YouTube ได้หมดเลย เราต้องใช้ อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้ในวันนี้สำหรับนักเรียนชั้นป.5 นั้นเราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไร ครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยคและส่วนประกอบของประโยคไปแล้ว ซึ่งก็นักเรียนก็จะรู้ว่าประโยคประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ และประโยคมีกี่แบบ ประโยคก็จะประกอบด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง แล้วก็ ส่วนประกอบของประโยคก็จะ แล้วก็ส่วนประกอบของประโยคก็จะมีด้วยกัน2แบบก็คือประโยค2ส่วนกับประโยค3ส่วน อันนี้คุณครูก็ได้มีการเจาะลึกประโยค2ส่วนและ3ส่วนไปแล้วในคลิปวิดีโอครั้งที่แล้ว นักเรียนก็อย่าลืม ถ้าเกิดว่ายังจำไม่ได้หรือว่ายังไม่เข้าใจก็เปิดไปทบทวนคลิปวิดีโอครั้งนั้นได้ในช่อง YouTube ของคุณครู ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไร อันดับแรกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านกลอนบทนี้กันก่อน มาเรามาอ่านกลอนบทนี้พร้อมกัน 1 2 3เหนืออีสานกลางใต้แบ่งออกได้หลายภาษา สำเนียงเสียงพูดจา แบ่งได้ว่าอยู่ถิ่นใด ถ้านักเรียนอ่าน นักเรียนได้อ่านไปแล้วนะคะในบทประพันธ์นี้นักเรียนก็จะรู้สึกรู้ใช่ไหมคะว่าคุณครูน่าจะสอนเรื่องอะไร และเรื่องที่เราจะเรียนในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ภาษาไทยมาตรฐานคืออะไร ภาษาถิ่นคืออะไร แล้วสองภาษาเนี่ย แตกต่างกันยังไง เป็นภาษาไทยเหมือนกันไหมเดี๋ยวเราไปดู การ์ตูนที่คุณครูทำขึ้นมาให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของภาษาไทยภาษาถิ่นกัน เราไปชมการ์ตูนกันเลยค่ะ
น้องอุ้มช่างสงสัย ตอนภาษาไทย ภาษาถิ่น
กี่ตัวเป๊ะกี่ตัวลาลาลาจูจูเป๊ะ จูจู
เอ๊ะ นั่นแม่กำลังฟังเพลงอะไรอยู่ ทำไมเนื้อเพลงใช้ภาษาแปลกๆ ไม่คุ้นหูเลย เด็กช่างสงสัยอย่างเราต้องเข้าไปถามดีกว่า แม่คะ แม่เปิดเพลงอะไรฟังเหรอคะ ทำไมเนื้อเพลงใช้ภาษาแปลกๆ อุ้มไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย อุ้มอยากจะรู้ความหมายนะคะ ว่ามันแปลว่าอะไร
เพลงแฟนจ๋าของพี่เบิร์ดจ้ะลูก ส่วนภาษาแปลก ๆ ที่ลูกบอกว่าไม่คุ้นหู ก็ภาษาไทยเรานี่แหละ เพียงแต่เป็นภาษาไทยถิ่นของแต่ละภาคนี่แหละลูก
ภาษาไทยถิ่นเหรอคะ แม่ช่วยอธิบายเกี่ยวกับภาษาถิ่นให้อุ้มเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิลูก เดี๋ยวแม่จะอธิบายภาษาไทย ภาษาถิ่นให้ลูกฟัง ภาษาถิ่น เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งแบ่งตามลักษณะภูมิภาคได้สามภาค คือ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้ ส่วนภาษาถิ่นกลางให้เป็นภาษามาตรฐานที่ใช้สื่อสารทั่วไปและใช้ในงานราชการ ส่วนคำว่า ขี้ต๊วะ ขี้จุ๊ หรือขี้หก ล้วนเป็นภาษาถิ่นของแต่ละภาค ที่มีความหมายว่า โกหก ในภาษาไทยมาตรฐานนี่แหละจ้า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อุ้มเข้าใจแล้วค่ะ
ลูกแม่ช่างสงสัยจริง ๆ เลยนะ ดึกแล้ว ลูกไปอาบน้ำแล้วรีบเข้านอนได้แล้วจ้ะ
รับทราบค่ะแม่ ฝันดีนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การ์ตูนที่จบไปนั้นเป็นชื่อเรื่องการ์ตูนว่าน้องอุ้มช่างสงสัยน้องอุ้มสงสัยอะไร น้องอุ้มนะคะก็ได้ฟังเพลงไปใช่ไหมคะ ซึ่งเพลงนี้ก็จะร้องเนื้อหาประมาณว่าคิจุเบเบคิจุตาลาลาคีฮกเบเบคีฮกตาลาลาซึ่งคำว่าคิจุคีฮกหรือว่าโกหก อันนี้คือมีความหมายว่าอะไร มีความหมายว่าโกหกในภาษาไทยมาตรฐาน แต่แต่ละภาคจะใช้คำนี้ไม่เหมือนกัน ออกเสียงไม่เหมือนกัน ซึ่งเราก็เรียกว่าภาษาถิ่นนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาถิ่นจะเป็นยังไง สำหรับในส่วนของภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาที่ถือเป็นหลักเกณฑ์ในการสื่อสาร แล้วก็ได้รับการยอมรับทั่วไป ซึ่งประเทศไทยได้มีการกำหนดให้สำเนียงของกรุงเทพนะคะ ของคนกรุงเทพ เป็นภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาทางการนั่นเอง เหมือนสมมุติคุณครูตอนนี้คุณครูทำคลิปวิดีโอคุณครูสื่อสารกับนักเรียนคุณครูก็ใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษา สำเนียงของภาคกลางหรือคนกรุงเทพนั่นเองแต่ถ้าคุณครูอยู่บ้านคุณครูคุยกับพ่อคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณครูก็จะใช้ภาษาถิ่นนั่นก็คือภาษาใต้นั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนสมมติคุณครูถามนักเรียนในคลิปวิดีโอว่ากินข้าวแล้วยังอันนี้เป็นภาษาไทยมาตรฐานแต่ถ้าสมมติคุณครูถามคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านคุณครูก็จะถามว่ากินข้าวแล้วยังแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างกันแต่ความหมายก็เหมือนกันอันนี้เวลาเราจะเลือกใช้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่บุคคลที่เราพูดด้วยหรือว่าอะไรหลายอย่างที่เราควรใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือว่าภาษาถิ่นนั่นเอง ต่อมา เราก็มาดูในส่วนของภาษาถิ่นภาษาถิ่นก็คือเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันเฉพาะถิ่นเฉพาะภาค ภาคใต้ก็ใช้ภาษาถิ่นใต้ภาคอีสานก็ใช้ภาษาถิ่นอีสานภาคเหนือก็ใช้ภาษาถิ่นเหนือนั่นเอง ส่วนภาคกลางก็ใช้ภาษากลางแล้วก็เป็นภาษาไทยมาตรฐาน ซึ่งเขาบอกว่าตามแบ่งตามอะไรก็แบ่งตามลักษณะภูมิภาคใหญ่ๆซึ่งก็แบ่งได้3ภาคก็คือภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ ภาษาถิ่นก็จะมีภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นเหนือและภาษาถิ่นใต้นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อมา เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างคำภาษาถิ่นและภาษาถิ่นภาษา ไทยมาตรฐานว่า สมมุติคำว่ากินภาษาเหนือเขาจะออกเสียงยังไงภาษาอีสานเขาจะออกเสียงยังไงภาษาใต้เขาจะออกเสียงยังไงคำว่ากินเป็นภาษาไทยมาตรฐานแต่เวลาพูดเป็นภาษาถิ่นของแต่ละภาคก็จะออกเสียงไม่เหมือนกันหรือคำอะไรออกเสียงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
น้องๆมาฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ พูดในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
อู
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
ว่าว
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
แรง
โกหกในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
ขี้จุ
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
ขี้ตั๋ว
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
คีฮอก
กลับบ้าน ในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
ปิกบ้าน
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
เมือบ้าน
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
ล็อบบาน
มอง ในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
พอ
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
เบิ่ง
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
แล่
ฉัน ในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
เฮา
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
ข้อย
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
ชาน
พ่อ ในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
อีป้อ
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
อีพ่อ
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
พอ
แม่ ในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
อีแม่
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
อีแม่
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
แม
สับปะรด ในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
บักขะนัด
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
บักนัด
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
หย่านัด
ฝรั่ง ในภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า
บักก้วยก๋า หรือ บักก้วยแก๋ว
ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า
บักสีดา
ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า
ชุมโพ
เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ภาษาถิ่นต่างๆไปแล้วว่าแต่ละคำที่มีความหมายเหมือนกับภาษาไทยมาตรฐานแต่ละภาคเขาออกเสียงยังไง ทีนี้เราก็มาเล่นเกมจับคู่รู้คำศัพท์กัน นักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณครูก็จะให้มาทั้งหมด 5 ข้อ และมีกอไก่ถึงจอจานอีก 5 ข้อ ให้นักเรียนนะคะจับคู่คำภาษาถิ่นกับ ภาษาไทยมาตรฐานที่มีความหมายตรงกัน สมมุติคำว่ามีทั้งหมดมี 5 คำ มีคำว่าคิจุ แหลง พอ บักซีดา บักนัด มี 5 คำนี้หลายๆคนบางคำนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นภาษาถิ่นใต้ อันนี้ก็ง่ายเลย แต่บางคำไม่ใช่ภาษาถิ่นใต้ เราอาจจะเคยได้ยินจากใครมาบ้าง หรือว่าได้ยินมาจากในละครอันนี้ก็เป็นความรู้ ที่นักเรียนจะต้องจดจำหรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะ เคยเจอมาแบบไหน คำแรกคำว่าคิจุ คำว่าคิจุมีอยู่ในเพลงในการ์ตูนที่คุณครูให้นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นี้คำว่าคิจุ ตรงกับข้อไหนคะนักเรียน ติ๊งติ๊งก็คือขอไข่นั่นเอง คิจุก็แปลว่าโกหกในภาษาไทยมาตรฐานนั่นเอง ถ้า ซึ่งก็เป็นภาษาถิ่นไหน ภาษาถิ่น เหนือหรือภาษาถิ่นอีสานหรือภาษาถิ่นใต้ ถ้าคิจุนะคะก็เป็นภาษาถิ่นอีสานนั่นเอง ส่วนขี้ตั๋ว ก็เป็นภาษาถิ่นเหนือและขี้ฮอก ก็เป็นภาษาถิ่นใต้ ต่อไปคำว่าแหลง คำว่าแหลง แหลงง่ายๆใช่ไหมคะนักเรียน เพราะเราเป็นคนใต้ เราแหลงกันทุกวันนะคะนักเรียน แหลงนะคะ ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าพูด ซึ่งคำว่าแหลงก็เป็นภาษาถิ่นใต้นั่นเองเราก็จะออกเสียงว่าแหลง แล้วแต่นะคะว่าสำเนียงแต่ละจังหวัดเป็นยังไง แต่สำเนียงของครูบอกว่า แหลง ต่อไปคำว่าพอ พออพอไม่เอกพอ มีความหมายว่าอะไรคะนักเรียน คำว่าพอ ก็มีความหมายว่า มองนั่นเองนะคะพอ ซึ่ง เป็นคำของภาษาถิ่นไหน เป็นคำของภาษาถิ่นเหนือนั่นเอง ไปพอกันก็คือไปดูกันพอ ไปพอดอกไม้ก็ไปดูดอกไม้ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของข้อที่4 ข้อที่4บอกว่า บักสีดา บักสีดา คำนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นๆหูอยู่บ้างคำว่าบักสีดานะคะ คำว่าบักสีดาก็จะต้องแปลว่าอะไร แปลว่า ฝรั่งนั่นเองนะคะ บักสีดาแปลว่าฝรั่งนะคะ ลูกสีเขียวๆ ถ้าบ้านเราเรียกอาจจะเรียกว่าชมพูใช่ไหมคะ หรือบางบ้านอาจจะเรียกว่า บางบ้านนะคะ เช่นแบบแต่จังหวัดอื่นอะจังหวัดอื่นในภาคใต้เขาจะเรียก ฝรั่งว่า ยามูอันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าแต่ละจังหวัดในภาคใต้เขาจะเรียก ฝรั่งว่าอะไร ต่อไปคำว่าบักนัดก็เหลือจอจานนะคะ นั่นก็คือสับปะรดนั่นเอง สับปะรดก็คือบักนัด ซึ่งบักนัดก็เป็นภาษาถิ่นอะไร ภาษาถิ่นอีสานนั่นเอง ภาษาถิ่นอีสานส่วนใหญ่ถ้าเป็นผลไม้นะคะ ภาษาถิ่นอีสานเนี่ยเขาจะใช้คำว่าบักอยู่ข้างหน้าซะส่วนใหญ่ บักนัด บักซีดา บักอะไรอีก บักขนุนแล้วแต่นะคะเรียนลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ซึ่งบักนัดถ้าเราใช้เป็นภาษาใต้ถิ่นใต้ก็อะไร ยานัดนั่นเอง หรือว่าบางจังหวัดก็จะเรียกว่ามะลิ ทีนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้จับคู่ รู้คำศัพท์ไปแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาประมวลความรู้ที่เราได้เรียนไปในครั้งนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ เขียนความหมายของภาษาถิ่นที่คุณครูกำหนดให้พร้อมระบุว่าเป็นภาษาถิ่นไหนนะ เช่นคำแรกคุณครูยกตัวอย่างมาคำว่าลำหมายถึงอร่อยคำว่าอร่อยคำว่าลำที่หมายถึงอร่อยก็คือภาษาถิ่นเหนือนั่นเองคำว่าลำก็จะเป็นภาษาถิ่นเหนือ ต่อไปข้อ 2 ถึงข้อ 10 มีอะไรบ้างก็มีคำว่าพอ ลอย ขี้ตั๋ว อู้ ว่าว วัก แล้ง ลบเลิน อย่านัด คำที่คุณครูให้มา ก็จะเป็นภาษาถิ่นของถิ่นต่างๆ ให้นักเรียนบอกความหมายแล้วก็ให้นักเรียนระบุภาษาด้วยถิ่นด้วยว่าเป็นของถิ่นไหน สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากเรื่องภาษาถิ่นไว้เท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาต่อกันอีก ช่วงนี้นักเรียนก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอ ตั้งใจเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่านักเรียนต้องการหาความรู้เพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปใน Google เข้าไปใน YouTube เพื่ออะไร เพื่อเสิร์ชหาความรู้ที่นักเรียนต้องการรู้ ด้วยนะคะหรือไม่ก็สามารถสอบถามคุณครูได้ในทางไลน์ไม่ว่าจะเป็นในไลน์กลุ่มหรือส่วนตัวมาก็ได้ นักเรียนบางคนก็มีการทักส่วนตัวมาสอบถามข้อสงสัย อันนี้ก็คุณครูก็ขอชื่นชมนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ